มีเกาะยืนเกาะเดิน รับอรุณจะย้ายเข้าไปใกล้ๆบาลานไหมไปอยู่โซนเดียวกันค่ะตรงนั้นเป็นโครงการบ้านจัดสรรนะคะเราก็จะคัดเด็กๆเข้าไป <laughs> คัดเด็กๆเข้าไปจริงๆเป็นเป็นสถานที่ที่อ่า มีร่มเงาเยอะเนาะก็เงียบสงบอาจจะไม่ค่อยมีเขาเรียกนะคะรถพลุกพล่านไปมานะคะตรงนั้นเนี่ยน้องก็จะได้พักผ่อนเต็มที่เนาะอย่างช่วงนี้ที่น้องมาอยู่ตรงนี้น้องก็ได้ปรับตัวได้รู้จักเสียงรถได้เห็นถึงบรรยากาศได้รู้จักผู้คนได้กลิ่นเนาะได้กลิ่นผู้คนที่ อ่า
ไปไป
เดินมาแวะเวียนเยี่ยมทักทายนะคะ น่าจะเข้าไปช่วงเดือนพฤษภาน่าจะเข้าไปช่วงเดือนพฤษภานะคะเดี๋ยวถ้าเป็นช่วงเวลาไหนวันไหนเดี๋ยวจะมีการประชาสัมพันธ์ให้คือตอนนี้ยังไม่ทราบวันที่แน่นอนเพราะเดี๋ยวหลังจากที่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยปุ๊บในเรื่องของที่อยู่แล้วแล้วก็จะมี ฤกษ์งามยามดีนะในการเคลื่อนย้ายนะอาจจะจับยามสามตาย้ายเวลา เจ็ดโมงห้าสิบเก้า อะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวก็ <laughs> มีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะคะแต่ว่ายังไงเนี่ยก็จะมีการอัปเดตเนาะอย่างบางท่านก็สอบถามมานะคะอย่างเช่น น้องแสนหวานเป็นอย่างไรบ้างน้อง น้องมีนาน้องมีนานี่เราได้เจอกันในไลฟ์นะคะแล้วก็อย่างคุณคุณเดชนะพ่อขุนเดชช่วงนี้พ่อขุนเดชก็ย้ายออกมาอยู่โซนใกล้ๆนะโซนแถวบ้านเดียวกับน้องมีนานะคะแล้วก็มียายยมด้วยนะคะที่ออกมาอยู่ใกล้ๆด้วยกันเนาะ มีนาเริ่มหัดพอกโคลนที่หน้าแล้วนะคะเริ่มรักสวยรักงามใช่ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะพอกโคลนดีกว่า เออ น้องเที่ยวคิดว่าเอาน้องเที่ยวนะ <laughs> แม่แม่คิดว่า เวลาถ้าช้างร้อนอ่าถ้าช้างร้อนเนี่ยเขาจะมีวิธีการคลายความร้อนยังไงบ้างอ่าเดี๋ยวแม่แม่ลองเดา เดี๋ยวให้ ผู้รับชมนะลองเดาดูนะ น้องมีนาเป็นชาวแย้วและเป็นอีกหนึ่งวิธีนะ เอาโคลนมาทาแต่ปกติก็ทาทั้งตัวนะคะไม่ทาแค่หน้าหรอ หรือว่ามีนาทาแค่หน้าแล้วโคลนหมดแล้ว ไม่ใช่ใช่ไหม นี่นี่ดูแม่เนื้ออุ่นก่อนนี่ กินแล้วก็เผื่อลูกมาเหยียบเล่นเนาะเอาไปไว้บนหลังก่อนเป็นที่เก็บอาหารนะคะ ใช่ไหมแล้วมารุนใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย เดี๋ยวสักพักนึงขนน่าจะหายไปหมดละตรงหน้าถูไปถูมา ขนจะหายแบบเป็นรอยรั้วนะคะระดับรั้ว เกรงว่าทุกลูกช้างที่ย้ายไปจะซนเหมือนมีนานะคะทั้งบารา และในอนาคตก็รับอรุณนะคะ หมักโคลนอ่าหมักโคลนใช่เล่นดินนะคะ คลายร้อนด้วยการเล่นโคลนเล่นดิน เปิดแอร์ไม่ใช่นะคะเปิด <laughs> โครงการแม่และเด็กและคนชรา <laughs> อ่ะ นี่ไหนเดี๋ยวดูเท้าสิดูเท้าสิ อือหือ ดูเท้าได้ได้ข่าวว่าขานี่แข็งแรงมากอือหือ
โอ้ <laughs>
ขาแข็งแรงมากเกิดมาวันแรกนี่ก็โชว์การเตะขาหลังไปเลย อืม ตัวการเตะขาหลังไปเลยนะคะ อ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปหาแม่ ไปหาแม่ อายหรือเปล่าเขินหรือเปล่า เมื่อกี้ พอกโคลนโกยหญ้าใส่หลังกระพือหูค่ะคลายร้อนนะคะคุณกัญญาบอกมีนะขุดโคลนในอ่างน้ำมาพอกหน้าค่ะ โยนแปะตรงวันที่ออกไปเล่นน้ำก็โยนแปะตรงหน้าพอดี ไปเลยน้องมีนาจบแล้วขอแวะชมน้องบารันน่ามันเอ่อจริงๆจะคนละคนละประตูทางเข้ากันนะคะคนละประตูทางเข้านะคะเลี้ยงลูกจนหัวฟูนะคะ เอาจริงๆเวลาที่ช้างเขาร้อนเขาก็จะมีการ ใช้วิธีธรรมชาติว่าจะเป็นเรื่องของการนำโคลนนะคะนำโคลนนำดินหรือใช้งวงสูบน้ำพ่นน้ำไปตามร่างกายเนาะแล้วก็ การหลบอยู่ในที่ร่มนะคะแล้วก็อยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือลงเล่นน้ำเราจะเห็นว่าช้างเนี่ยเขาชอบเล่นน้ำเนาะยิ่งอากาศร้อนนะคะแล้วก็มีการเอาพวกเศษหญ้าเศษอาหารมาคลุมตามตัวนะคะก็เป็นการ เขาเรียกอะไรเอ่อเป็นการช่วยผ่อนช่วยคลายความร้อนให้กับร่างกายนะอย่างโคลนเนี่ยก็เหมือนเราทาแป้งเย็นนะคะมันก็จะมีความเย็นนะคะเอามาทามาคลุมตามร่างกายไว้เล่นโคลนอะไรแบบนี้ได้นะคะ ก็สังเกตว่าช่วงหน้าฝนเราก็จะมีช้างเผือกนะหลายเชือกเลยเพราะว่า <laughs> น้องๆเอาโคลนมาทาไปคลุกฝุ่นคลุกโคลนกันมานะคะนี่ก็เป็นการคลายความร้อนของน้องช้างนั่นเองนะคะ
อะไรเนี่ย
ทางศูนย์คิดดีมากจะทำโครงการบ้านจัดสรรสำหรับแม่และเด็ก
ไม่ได้ตั้งใจเลยหรอ
ก็เป็นการจริงๆตรงนี้ก็จะเตรียมพื้นที่นะคะคอกของแม่เนื้ออุ่นก็เตรียมไว้ให้น้องอารีนาแล้วก็ เชือกถัดไปก็จะเป็นแม่พาชีนะคะเป็นแม่พาชีเนาะ อุณหภูมิสูงถามว่าจะต้องทำอย่างไรอย่างที่เมื่อสักครู่นะคะแจ้งไปว่าถ้าอุณหภูมิสูงแบบนี้นะคะคุณหมอก็เคยให้คำแนะนำนะคะบอกว่าให้ น้องช้างนะคะ ควรเฝ้าระวังเนาะพาพาน้องช้างอยู่ในที่ร่มแล้วก็งดกิจกรรมกลางแจ้งนะคะอยู่ในที่อากาศถ่ายเทสะดวกนะคะแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ หมั่นให้น้องช้างไม่กินน้ำเพราะช้างเขากินน้ำทีเขาไม่ได้แบบจิบๆเนาะเขากินทีแบบนู่นเลยสิบยี่สิบลิตรแล้วแต่การเขาเรียกแล้วแต่การบองของเขานะแต่วันหนึ่งเขากินน้ำเฉลี่ยแล้วค่อนข้างเยอะนะคะหลายร้อยลิตรเลยนะคะแล้วก็พาน้องช้างอาบน้ำงดกิจกรรมกลางแจ้งด้วยเนาะเหมือนเราเลยถ้าแบบให้ไปเดินเข้าค่ายลูกเสือช่วงอุณหภูมิประมาณนี้นี่ก็คงไม่ไหวนะคะช่วงเวลาที่ต้องเฝ้าเฝ้าระวังเนี่ยค่ะดัชนีความร้อนจะอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด แต่ถ้ามากกว่า สามสิบเจ็ด ขึ้นไปนี่ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่อันตรายเนาะช้างเองก็สามารถเป็นฮีทสโตรกเป็นลมแดดได้นะคะถ้าช้างช่วงนี้เอ่ออย่างช้างที่อยู่ในภาวะที่กำลังตกมันอยู่นะคะก็ควรที่จะพื้นอย่างที่ได้บอกพื้นที่ตกมันเนี่ยก็ควรที่จะมี พื้นที่ร่มให้น้องช้างได้หลบด้วยแล้วก็มีแหล่งน้ำนะคะมีแหล่งน้ำอย่างห้องพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์เนี่ยเขาก็จะมีอ่างน้ำใกล้ๆอ่างน้ำใกล้ๆเขาก็จะสามารถไปสูบน้ำพ่นน้ำได้หรือว่ามีพี่ควานที่คอยอยู่ใกล้ๆอยู่แล้วนะคะที่สามารถไปฉีดน้ำพ่นน้ำให้ได้นะคะแล้วก็อาจจะบางสถานที่อาจจะมุงด้วยสแลนนะคะหรือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะม่านกรองแสง <laughs> เป็นสแลนบังให้ได้นะคะบังเนาะหรือจะเป็นหลังคาสูงๆหญ้าคาแบบนี้ก็ได้แต่หญ้าคาอย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะว่ามันค่อนข้างอร่อยเนาะน้องช้างก็ไปดึง ไปดึงไปเด็ดกันนะคะ เนาะความร้อนนี่ถือว่าอันตรายนะคะแล้วก็ที่นี่เรา ตั้งในเรื่องของสุขภาพของช้างนะคะคำนึงสุขภาพของน้องช้างเนาะ
แล้วแต่ละ อืม
ก็เป็นหลักเลยนะแล้วก็ เพื่อที่อย่างวันนี้เนี่ยเนื่องจากว่าค่าดัชนีความร้อนสูงก็ต้องมีการงดกิจกรรมนั่งช้างชมธรรมชาติไปนะคะต้องขออภัยทุกท่านด้วยแล้วก็
อุ่นอย่างอุ่น คุณอุ่นเนี่ยอย่างคุณอุ่น
ต้องขอบคุณทุกท่านเลยหลายๆท่านที่ แวะเวียนมาเที่ยวหาเราก็เป็นเรียกว่ามีความเข้าใจนะคะเข้าใจแล้วก็ ให้ความร่วมมือค่อนข้างดีเลยนะคะ น้องรับอรุณถอดรองเท้าให้ตาเต้าได้ด้วยค่ะ <laughs> เก่งนะครั้งที่แล้วว่าช่วยจับพลั่ว ช่วยเข็นรถนะคะเป็นการช่วยงานที่ลำบากมากนะคะ ปีนี้เด็กๆจะออกมาชมโลกสามเชือกโตไปจะเป็นพี่น้องคนละแม่แต่พ่อเดียวกันมีพี่บอบอเป็นหัวหน้า <laughs> รอรุ้นนะคะรอรุ้นสำหรับน้องอาลีนานะคะก็ เนาะนะรอรุ้นแต่ก็แบบว่าไม่อยาก เขาเรียกอะไรคะบยากองหาคือแบบไม่อยากแบบเอ้ยไปนึกถึงเยอะ แม่แสนดีบอกเลี้ยงลูกจนเครียดแล้วแม่น้องอุ่นเริ่มเครียดหรือยังไม่น่าเครียดนะคะวันนี้ก็มีแม่แม่ฝากอาหารมาให้นะคะฝากอาหารให้น้องช้างนะคะออนไลน์สามารถโอนเข้าบัญชีสถาบันได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการนำอาหารมามอบให้นะตามลำดับจัดคิวเฮ้ย
โอ้จะขึ้นให้ได้เลย
ขั้นที่สองแล้วเหรอ
เกือบละเกือบละ
อ๋อเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
มันหกก็ได้ละ
นี่จะได้ละจะได้ละโหเริ่มแข็งแรงเริ่มแข็งแรง พี่แค่ดีใจพี่แค่โยนหญ้าให้เออชื่อ <laughs> ไม่ข้ามรั้ว ติดหัว ติดหัวแทนนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณกัญญารัตน์นะคะสวัสดีทุกท่านเลยสวัสดีห้าร้อยหกสิบกว่าท่านนะคะวันนี้มาคลายร้อนกันให้ชุ่มอกเย็นใจด้วยกันมาเยี่ยมน้องรับอรุณนะคะ So today I'm talking about the heat index that um, very high in recently and uh, we have to look after our elephants by like let them stay in the shade and let them drinking water or um, let them
คุณคุณเป็นมันจะแขกพุทธแล้ว
take a bath and do not let them doing the activity outside because the heat index is quite high.
And even in human too, so we have to sift the water oftenly in this weather.
นอน
And Raparun is a baby two months old, and she will
เห็นมันเจียว
um, move to stay inside with her
เจียวให้แบก มด
เพิ่งนอนมากะ
mother. So she will move to, she will rotate to
แล้วผมเห็นกะ
stay in
นอน
another place in next month.
เงาให้กิน
And when she
กินได้
moving over there, so we couldn't streaming online, but we can updating about her health
สีอ่อนสีแดง
and her mother by our uh, veterinarian team. So all an elephant in here, we have to, uh, it's under the,
กินหรอ
under the, um, what's called, um, under the control of the veter- veterinarians. สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ Good morning พี่นกคนเดียวนะคะ <laughs> อุ๊ยวันนี้คนดูแบบห้าห้าห้า
ตาไปออก
ก็คือเหมือนหัวเราะ หัวเราะน้องนับอรุณที่จับจมูกพี่แคะอยู่ พี่มาโนดเขาชื่อพี่มาโนดนะคะ <laughs> ติดเรียกพี่แคะนะคะ
เรียกที่ตาเลย
ขอตัวไปหมักโคลนร้อนๆนะคะ
ตาเลย
อ๋อขอตัวไปหมักโคลนละร้อนนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีแม่เทพีนะจ้า
กินมาได้เลยนะ
นะคะ ถ้ารับอรุณเข้าไปข้างในแล้วจะได้ใครต่อคะเหงาเลยค่ะ ไม่มีเด็กเล็กให้ชม <laughs> รับอรุณเข้าไปพฤษภาพฤษภาใช่ไหมคะ เดี๋ยวเอ่ออาจจะมี เอ่ออาจจะเป็นอัปเดตช่วงอื่นๆให้ฟังนะคะ เพราะว่าจริงๆน้องรับอรุณเขาก็เช่า airtime ของพี่ทุเนาะ ช่วงนี้พี่ทุก็รออยู่นะคะ รอน้ำมันเดือดนะคะ <laughs> รอน้ำมันเดือดอยู่ น้ำมันยังไม่เดือดเลย ถามว่าตอนนี้สุขภาพเป็นไงนะคะ ก็สำหรับพี่ทุหรือว่าพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ ก็ตอนนี้นี่ถือว่ามีความคอหนามากนะ <laughs> คอหนาคอตันส่องไกลๆนึกว่าส่องช้างป่า แบบพลายเดี่ยวหลับอะไรอย่างนี้อยู่นะ <laughs> คอมีความหนาแต่ว่ายังยังไม่มีน้ำมันไหลออกมานะคะ ยังไม่มีน้ำมันไหลออกมาเนาะ มาแล้วมาแล้ว
อยู่นิ่งๆเลยแบบนี้
มาหาพี่มาโนดก่อน
เดินไปเดินมา
พี่มาโนดถามว่าอยู่ดึงๆได้ก่อ <laughs> ตอบเลยว่าไม่ได้ <laughs> ไม่ได้จ้ะอือหือ
อยู่มุมนี้ห้ามไปไหนอ่ะ มุมประจำที่
พี่มาโนดสอนน้องสอนน้องคุยหรือยัง สอนน้องสวัสดีจ้า <laughs> ชุดจ้าก่อนชุดจ้า
ร้อนร้อนอย่างนี้อย่างนี้
เหมือนเพิ่งดูเต้าบารันงวงกิ้งงี้ตัวน้อยเท่านี้เวลาผ่านไปไวเหมือนโกหกใช่ไหม
อุ้ย อุ้ยลุก
แอดเดียตีกำนันมาแล้วค่ะ
อย่างนั้นยำกะ
Good morning ตอนบ่ายๆไม่เมื่อกี้มีพี่นกมา Good morning นะคะ
นั่น
ร้อนๆพอบิลค่าไฟมาหนาวทันที
โอ้โห
ใช่ บิลค่าไฟมานะคะ รู้สึกหนาวทันทีเลย
เหยียบกันทำไม
ชาพี่ทูก็ถ้าอ่าคิดคิดว่าอยู่ในระยะเวลาช่วงสามเดือนเนี่ยนะคะ ไม่ไม่เกินจากนี้เนาะจากที่เคยได้สอบถามได้พูดคุยกับสัตวแพทย์แล้วก็รวมถึงพี่ควานด้วยนะคะ แต่ส่องพี่ทูมาตัวตันมาก ตัวตันกับตัวตึงเขานี่หรือเปล่า พี่ทูเขากำลังบักอยู่หรือเปล่า
เข้าไม่ได้
เหมือนพี่ต่าย พี่ต่ายก็มีช่วงหนึ่งที่บักอยู่
ฮะ
บักบนบักลุ่ม <laughs> บักพุงก่อน บักแขนทีหลังนะคะ ดึงดึงแปลว่าอะไรคะอ่าแปลว่า นิ่งนิ่ง เสียงมันไม่น่า คือฟังแล้วไม่น่าจะดึงใช่ไหม ไม่น่าจะแบบแปลว่านิ่งใช่ไหม ดึงดึง ดึงดึงแปลว่าให้อยู่นิ่งๆนะคะ หนิมหนิม
อัน
เอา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 นี่
เจ้าจะได้นะ
เริ่มปีนแล้วเริ่มปีนแล้ว
ไปจะได้แล้วนะ
ขั้นที่สอง step สองมาแล้ว step สอง เหมือนคันเหงือกเนาะ ไปเหลา <laughs> ไปเคาตรงนั้น ลุนลุนขยี้หัวพ่อแล้วค่ะ
เดี๋ยวสักแป๊บหลุดมาไปกระจุก
<laughs> ใช่ เพราะว่าเห็นแล้วว่า นี่ไงข้างหลังหนูหายไป หนูขอดึงของพ่อมาแทน แค่ถ้าเริ่มผมบางนะ รู้เลยว่าคืออะไร เดี๋ยวนั้นต้องเข้าละ ไลโอของพี่หนุ่ม <laughs> ไลโอของพี่หนุ่มต้องเข้าแล้วนะคะ อยู่นิ่งๆนะ <laughs> คุณ คุณนี่เขาอยู่นิ่งๆ นี่อ่าไหนไหนไหนแก้มอยู่ไหน
ดีนะ
อ่ะดึงอย่าดึงขนคิ้วพี่นะลูก อ่า อันนี้หู <laughs> อย่าดึงหูนะ หูตาเนี่ยสำรวจนะ ใช้งวงสำรวจนะคะ เริ่มเรียนรู้นะคะ So she tried to using her trunk. So now she learning about her trunk. She know that the trunk is can use like hand and fingers, pick up things and then use like nose to smelling. And she tried to get familiar her mahout by use the trunk to like observing. หาเหา รอป้าไปหาวันที่เก้าก่อนได้ไหม หูอันนี้ตอบไม่ได้เลยค่ะคุณเมขานะคะ
อะไรเนี่ย
ตอบไม่ได้เลย
ดึงหัวอีกแล้ว
แอดเดคะส่งอารีนาให้หน่อยนะเดี๋ยวถามแอดตายวันนี้อารีนาอารีนาเห็นแวบๆอยู่
ท้ายท้ายท้ายไรเนาะ
ปัน
ท้ายท้ายท้าย
ปั้มยาสองวัน
อ๋อแต่พี่ปั๊มไม่อยู่ใช่ไหมอ
ใครใคืรดูแฮนด์ปั๊มตรง
ม ใครดูแทนปั๊มคะ
เต่า
พี่เต้า
อ๋อต้องสลับพี่เต้าไปดูนู่นด้วย
อ๋อเป็นพี่ปั๊มเต้านะคะ เอ้ยนั่นขึ้นละขึ้นละเอ้ยนี่นี่อันนานนานขึ้นนานขึ้น
จบ โอเคจบปหนึ่งละมัน
อ่าจบปหนึ่งแล้วจ้า อ่านี่ค่อยขาค่อยขาด้วย <laughs> เดี๋ยวถ้าขึ้นอีกขั้นหนึ่งให้ไปอยู่ปสามเลย ข้ามขั้น ให้ไปอยู่ปสามเลยนะคะ
อ่าได้ขึ้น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 
อ่าอ่าขึ้นเออ เริ่มได้ละ เริ่มได้ละนะคะ
จ้า
ตอนนี้ก็เป็นการฝึกใช้ขาด้วยนะคะเนาะถึงแม้ว่าขาจะแข็งแรงเกิดวันแรกเตะพี่ควานจนขาแตกไปแล้วนะคะ พี่พาดนะคะ แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อขา
อืม
ในวัยเด็กนี่ก็ต้องกินนมนะคะ กินนมแม่ กินอึแม่ที่มีสารอาหารโภชนาการในนั้นนะคะ พวกพวกอาหารอื่นๆ อาจจะมีแบบลองชิมแหละ
ไม่ต้องเป่า
พี่เขาพี่เป่าอยู่ว่ะ
เป่าทำไม
<laughs> เป่าคาถาให้พ่อก่อนเพียง เออ เป่าคาถาให้พ่อก่อน ให้พ่อรักหนูหลงหนู นั่งเฝ้าหนูยี่สิบสี่ชั่วโมง
เป่าฟูก็ฟู
<laughs> เก่งๆแข็งแรงเสียงกำนันต้องใส่สำเนียงไปด้วยนะถ้าเสียงพี่กำนันน่ะ เมื่อเช้าเมื่อเช้ามีเมื่อเช้าได้เขาเห็นเห็นหญิงถากับพี่กำนันว่าจะไปไลฟ์ไปจอยกับกระบี่ช่วงนี้ไปราชการที่กระบี่นะคะ ไม่ได้สอบถามกันเท่าไหร่เลยเพราะว่า ทางนี้เองก็ งานค่อนข้างเยอะนะคะ จะย้ายน้องรับอรุณไปตรงไหนจะย้ายไปข้างในค่ะพี่ดอกอ้อค่ะอยู่โซนเดียวกันกับของวีนาบารันนะคะเป็นห้องด้านในเนาะตรงนั้นก็จะค่อนข้างที่จะร่มรื่นนะคะแล้วก็จะเงียบกว่าตรงจุดนี้นะคะเนาะหลังจากที่น้องอยู่ตรงเนี้ยอย่างบางท่านสอบถามว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบไม่ให้น้องไปอยู่ข้างในตั้งแต่แรกเลยนะคะจริงๆก็ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่หนึ่งก็ทางคุณหมอเองสามารถที่จะมาตรวจสุขภาพในเบื้องต้นได้แล้วก็บวกกับแม่น้ำอุ่นเขาเป็นช้างเชือก น้องรับอรุณเนี่ยเป็นลูกช้างเชือกแรกของเขาด้วยถึงแม้เขาจะเคยผ่านการตั้งครรภ์มาแล้วนะคะแต่ว่า
สเล อืม
อันนี้เป็นลูกช้างเชือกแรกเลยที่เขาให้ได้เลี้ยงเนาะแล้วก็ช่วงแรกก็ต้องอยู่แบบคอยบอกคอยสอนแล้วก็จริงๆอยู่ตรงนี้เขาก็จะได้คุ้นชินกับบรรยากาศที่เป็นชีวิตจริงๆของเขาด้วยนะที่เป็นชีวิตจริงๆของเขาด้วยเพราะบางทีคือถ้า อย่างถ้าอยู่ข้างในมาก่อนแล้วมาอยู่ข้างนอกมันอาจจะไม่คุ้นชินกับเสียงรถหรือกลิ่นคนแปลกหน้าก็ได้นะคะ น้องเป็นลูกของพังเนื้ออุ่นกับสีดอโจโจ้ค่ะ มาแอบฟังเสียงพี่ทุดับปิ้งแม่จ้ะบ่ฮ้องเลยจ้ะ บ่เว้าเลย บ่เว้าสักหน่อย คือดับปิ้งคืออยู่ซื่อๆ อันนี้เป็นการพูดเหนือสำเนียงอีสานใช่ไหมเมื่อเช้ามีคนถามน้องบัวว่าแอนเดียสวยไหมคะแต่หญิงไม่ หญิงไม่อ่าน